คำเตือน วิดีโอนี้มีคำหยาบคายมากกว่า 1,587,312 คำ โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ
ก็สวัสดีคนดูที่ตั้งใจคลิกเข้ามาดูแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจคลิกเข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมValorant นะครับ โดยเราจะมาเล่นตัวของเจ้า Sage นะฮะ Sage อ่านถูกว่าไม่รู้นะ ก็เป็นตัวสายฮีลนะครับ เราคงไม่ได้ใช้ skill ทั้งหมดนะ ผมก็ไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ ก็คงใช้แค่แบบฮีลอะไรอย่างงี้นะ หลักๆก็ใช้เท่าที่จำเป็นนะ ก็อยู่ในเกม เจอศัตรูอุ้ยมันซ้อนเหี้ย เหี้ย เฮ้ยนั่นไงนั่นไง โอ้ปืนสั่นปืนสั่นยิงอะไรกูเนี่ย ปัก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  เคาะไปดีเคาะไปดี ออกมาเยอะปักปักตายไปดี โหยมันวางเขาเรียกนะกำแพงของ Sage นะ
One enemy remaining.
ขวามีป่าวะ ไม่น่ามีนะ <laughs> ระแวงระแวง ไปไปเพื่อนไป เพื่อนไปนู่นแล้ว ขวาไม่น่ามีนะ เพื่อนเราเดินมากันแล้ว เฮ้ยมันวางระเบิดแล้วนี่นา ระเบิดอยู่ไหน B อ่ะ น่าจะเป็น B เอ๊ะมีเหรอไม่มี อยู่ข้างล่างนี่ไงมี มันเปิดอันติอยู่นะ เขาเรียกอันติป่าวะน่าใช่แหละอยู่ในฟันปิดตรงไหนวะ สาดเข้าไปแม่งตายแล้ว กู้ เอ๊ะ <laughs> เพื่อนหนีเหี้ยอะไรวะ จบ เกมต่อมานะ มีคนไหมมีคนไหม ไม่น่ามีนะ โอ้โหดูเพื่อนวิ่งเลยดิ เสียงดังขนาดนี้ ถ้ามันดักก็คงตายกันนะเฮียโอ้โหยังไงโดนแล้ว อุ้ย เฮียยิงอะไรกูเนี่ยเพื่อนโดนเขาเรียกอะไรวะผมเรียกว่าบาซูก้าแล้วกัน ชุบมันขึ้นมา เพื่อว่าไงกูชุบมันขึ้นมาเนี่ย มีคนอยู่ไหมวะเฮ้ยยังไง ยิงแทบไม่โดน ก็ต้องบอกก่อนนะว่า ผมไม่ได้เล่นเกมยิงปืนเก่งนะแต่ก็ไม่รู้อะก็ชอบเล่นแต่เล่นไม่เก่ง ยิงไม่ค่อยโดนหรอก เอ๊ะวางระเบิดที่ไหน B เหรอ นั่นใช่ B นะว่าเพื่อนไป มันไงเพื่อนยิงแล้ว มันแน่อยู่ตรงไหนจ๊ะ ให้เสียงอยู่ทางขวานั่นไงเรียบร้อยไปดี มีอีกอยู่ตรงไหนวะ เสียงมันอยู่ข้างล่างไม่รู้ใช่เปล่าไปแล้วไอ้เหี้ย ระเบิดจะระเบิดแล้วไอ้เหี้ย หนีก่อนหนีก่อน นั่งแอบก่อนนั่งแอบ ปึ๊ะไอ้เหี้ยแอบพี่อะไรกูเนี่ย โดนระเบิดตายไอ้เหี้ย <coughs> ขวามีไหมเฮ้ยโอ้โห คนไม่มาแม่งมาแต่พิษนะ ไม่มีโอ้โหแม่งเปิดพิษใส่ด้วย เพื่อนว่าไงวะ ได้ยินเสียงมาทางขวา เอ้ยนั่นไง เพื่อนซัดไปหนึ่ง EA มีไหมมายัง โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเปิดพิษดักจะไปไม่ได้เลย รอกัน เฮ้ยนั่นไง เพื่อนเก็บไป มีไหมเพื่อนเกี่ยวขวาไปแล้ว เฮ้ย เอตายสองเลย หายแล้ว เฮ้ยมันวางระเบิดแล้วด้วยอุ้ยนั่นไงตัว มีอีกตัวนึงอยู่ตรงไหนวะ ฮิวก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยจะฮิวตัวเองโดนพิษนั่งบาพิษใส่เฉยเลยเอากูจะไปไหนวะเนี่ย อุ้ยน้องเหมือนติวะ เหี้ยแล้วไง เหี้ยแล้วไง อยู่ไหนวะ ได้ยินเสียงตีน แตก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  มันไงมันออกมาแล้วอ้าว เฮียกู้ทันป่าวะระเบิดเนี่ย ชาร์จสแกนเร็วสแกน เว้ยขึ้นหนึ่งแล้วขึ้นแล้ว ระเบิดจะสุดแล้ว เฮียกู้ระเบิดทันเฉย เฮ้ย โห เจ้านี้เจ้าประจำเลยอุ้ยเฮียมาทั้งพิษมาทั้งอะไรนะ ไอ เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ ของลมอะ ของนินจาปะ ผมขาวนี่ มีไหมเฮ้ยเพื่อนเขียนซ้ายมาไม่มี เฮ้ยอย่าบอกนะว่าอยู่บีกันอะนั่นไงหูบ้านเลย ได้ยินเสียงทางซ้าย เป็นไง เศษ อุ้ยไอ้ที่ตกใจ อยู่เพื่อน ตกใจหมด ไหนวะ ไปทางขวา เรียบร้อยตาย กู้เลยเพื่อน เร็ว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  ครึ่งแล้ว <coughs> ชนะครับ ว้าว เปิดแล้ว นั่งไม่มีปะวะ ไม่ค่อยมีอ่ะ ส่วนมากขวา เราไม่ค่อยเจอขวาเลย โอ้ยเฮียมาทั้งพิษมาทั้งระเบิด ควันคือระเบิดเฮียวะเขาเรียกอะไรวะ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เฮ้ยผมหายแล้ว เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียง เหมือนไปขวากัน ไปบีกันวะเนี่ย เหมือนไปบีกันนะ ไปเร็วเพื่อน วิ่งไปเร็ว เพื่อนยอมแล้ว เฮ้ย ว่าไง ว่าไง เช็คกันเช็ค ต้องเช็ค เฮ้ยเพื่อนโดนยิง ไหนวะ โอ้นั่นไงข้างใน โอ้ยโอ้ยเกือบตาย ฮิวกดฮิวก่อนไป เด้ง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  ยิงต่อ ยิงยิง ไหนวะ ข้างในยังไง เออที่มันชุบเพื่อนขึ้นมา ยิง ตายไปดิกดแม็ก ยังไงข้างในสองตัว เออ สวย ปลดระเบิดไปดิครับ โอ้โห ท้องฟ้านี่ช่างสดใส เฮ้ย เปลี่ยนฝั่งบ้างแล้ว เราเป็นฝั่งวางระเบิดบ้างแล้ว เพื่อนไปไหน เพื่อนไปซ้ายเหรอ เราโถมซ้ายกันหมดเลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าในหลักแบบ เกมเนี้ย ส่วนมากเห็นเขาว่าจะเรียกกันเป็นแบบเป็นจุดๆเนาะ ผมก็ไม่รู้อะ ผมเรียกแค่แบบ ที่ผมเข้าใจก็คือแบบซ้ายขวา อะไรอย่างงี้นะ ก็ถ้าเรียกผิดอะไร เรียกไม่ดีก็ขออภัยนะครับ เอ๊ะ อู้นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โหโดนยิง อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย ซ้อนกันอยู่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ย แม่งปลาพิษมา หลังมีปะวะ ไม่มีมั้ง เฮ้ยเพื่อนจัดหนึ่งแล้วเหลืออีกหนึ่ง โอ้ยยิงเพื่อนตายด้วย ยังไงหลังโอ้ยเฮ้ยอย่ากดตัวค่อยๆค่อยๆไอ้เหี้ยยิงรัวซะ เอ๊ะ เสียงมาข้างบนนั่นไง เห็นตัวแล้วแปะวะ เพื่อนเก็บเป็นหนึ่งแล้วเหลือสอง อยู่ไหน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  โอ้โหเพื่อนโอ้โหเพื่อนขึ้นไปซ้อนกัน
One enemy remaining.
ไหนวะไหนวะ มาแล้วมั้ง เห็นหัวแบบนั่นไงนั่นไง เออตายพร้อมกูเนี่ย คิวโชว์ด้วย ตึมไอ้เหี้ย ปืนกระเด็นเลยชิบหาย เฮ้ยนั่นไง อันแน่ ออกมาดิ ไม่ออกแล้ว เขาเล็งอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย กูก็เล็งอยู่อย่างเงี้ย มึงไม่ออกเหรอ ไหนวะเนี่ยโอ้โหเพื่อนวิ่งกัน เสียงดังชิบหาย นี่มึงกล่าววิ่งไม่ให้เขาแบบ เขาเรียกไง มึงกลัวศัตรูไม่รู้เหรอวิ่งกันขวาวะ ขวามีคนวะเคยเห็นแล้วเห็นไฟบอกปืนแล้วยิงยิงยิง แง่เจอสายตุ๋ยเหี้ย เฮ้ยปิดกำแพงก่อน จะปิดไงดีวะเนี่ย โอ้โหเหี้ยไปกูจะปิดได้นะ ถ้าแม่ง บวกกันอยู่ หรือคนมานี่กูคงตายอ่ะ <laughs> B กันเหรอ B หรือ A B หรือ A A หรือ B เฮ้ยเสียงยิงก็เลยยิง เอ้ายี่แต่ยิวให้ตัวนู้น ไม่ได้ขวางทางเฮ้ยโอ้ย ชุบขึ้นมา อุ้ย เพื่อนเราตาย เพื่อนว่าไง ยังไงยังไงเห็นแล้ว ปักปักปัก จบเกมนะฮะ 13-4 นะครับ ก็ขอบคุณคนดูที่ เข้ามาชมโดยตั้งใจและ ไม่ได้ตั้งใจนะครับก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ หากชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับหรือ หากมีอะไรแนะนำให้ปรับปรุงแก้ไขก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ